สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโมเมนต์อบอุ่นแอฟสงกรานต์ทำสิ่งนี้ให้กันแม้จะหย่ากันแล้วเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพโมเมนต์ดีๆแม้จะเลิกราหย่าร้างกันไปหลายปีแต่ความสัมพันธ์ของนางเอกดังแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญกับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ยังคงต้องทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ให้กับน้องปีใหม่ช่วยกันเลี้ยงลูกสาวไปอย่างดีเยี่ยมล่าสุดมีภาพน่ารักน่ารักเมื่อทราบว่าสงกรานต์ เตชะณรงค์ไม่สบายงานนี้ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องปีใหม่ก็ได้ทำการ์ดอวยพรส่งกำลังใจไปให้คุณพ่อที่มีข้อความว่ารักคุณพ่อขอให้หายเร็วๆนะคะหนูเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะและในการ์ดใบนั้นมีข้อความเล็กๆของสาวแอฟเขียนอวยพรให้ด้วยว่าหายเร็วๆนะคะพร้อมลงชื่อแอฟด้วยท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ